สวัสดีค่ะ พวกเราจากช่องดูก่อนไหม ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราจะมาทำ reaction ตัว Official Pilot ของซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารนะคะ
ใช
ซึ่ง่ ก็มีเขาเรียกว่าคน request มาในช่องเราเนาะ
อืม
แล้วก็เราก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อโอเคมันมีซีรีส์เรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ ถามว่าข้อมูลก็ ยังไม่ได้รู้อะไรมาก
ใช่ใช่
เป็นแค่แบบถ้าเดาจากชื่อเรื่องก็น่าจะแซ่บอยู่เหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นเรียกว่า
เพราะเขา
แดดดีนะใช่
เออเขามีการเรียกกันว่า daddy แล้วอะไม่ธรรมดานะ
น่าสนใจน่าสนใจ
<laughs> ใช่
<laughs> ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ
โอเค
ไปเลย
โอเค
มีคนเคยบอกว่าการถ่ายภาพ เป็นการเก็บความทรงจำ
พายุอยู่ไหนอะ พายุ
แล้วถ้าความทรงจำนั้น มันกลายเป็น
พายุพายุ
ฝันร้าย พวกคุณ เลือกจัดการกับฝันร้ายยังไง สำหรับผม ผมเลือกที่จะ
มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเข้าผับ
เขาเรียกว่าอะไรกันครับ
อืม
ออกล่า
ลองไล่
กันไหม
มาก อันนี้คือเปิดตัว daddy เลยเหรอ
อยากเห็นอ่ะแดดดีแดดดีจะหล่อไหม ว้าว
ตรงได้อยู่นะ
เชื่อสิครับแต่คืนนี้ผมว่า
ตัวแฮนซัม
ได้ส่งได้
ผมได้เป้าหมายละ
นี่
เหยื่อ
สายตาเขาดิ
ติ
คงที่รอเลยเนาะ
แต่อีกเรื่องนี้มันเลิศว่ะ
คุณ เชื่อเรื่อง
แซ่บแน่
ไม่ครับ
งั้นคุณนับถืออะไรครับ
ตัวเองครับ
Because God is me.
อืม
ว้าว
เลยเนาะ แบบ
ทุกคนที่ผ่านมา มันก็แค่ คนแปลกหน้าที่ไม่ต้องเจอกันอีก แต่ทำไม
ฉันจ่ายค่าซ่อมรถแทนเธอไป 45,000 บาท
แพงอยู่นะ
เธอจะรับผิดชอบ
ซ่อมอะไรบ้างอะ
ผมไม่ใช่คนที่นี่อะครับ
45,000คือถูกค่ะสำหรับการซ่อมรถ
คุณภายใน
มันเสียอะไรบ้างอะ
3 เดือน ช่วยแนะนำงานให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ผมลูกหนี้แล้ว
มาทำงานกับฉันไหมล่ะ
มันไง
ขนาดส่วนสูงเขามันต่างกันน่ารักเดียว
เงินเดือน15,000มีอาหารฟรีให้3 มื้อ ค่าน้ำค่าไฟจ่ายเอง เงินเดือนเดือนแรกของคุณไง แค่นี้คงพอนะ
เอาวะ ที่ก็ไม่ได้อะไรเลย
น่ารักว่ะ
ให้คุณสายทานทำงานฝั่งไร่จะดีเหรอครับ
นางเอกอะน่ารักเนาะตัวเล็กตุ๊กติ๊กดี
อย่าทำให้ต้องเป็นเรื่องใหญ่ดิ
น้องคุณปั้นเปล่า
เหนื่อยไหมหนู
เอ้าเหรอนั่นชื่อเขาเหรอ
หน่อยครับผม
น้องคุณปั้น
แล้วถ้าฉันอยากจะเลี้ยงลูกแมวไว้สักตัวหนึ่งเนี่ย มันไปทำให้ใครเดือดร้อนงั้นเหรอ
นี่น่ารัก
ได้ถูกเหรอ
น้องมันน่ารักจังวะ
เออ
ได้ให้ครับเรื่อง
คุณศิลาครับตรงนั้นครับ
มึงมาทำไม
เฮ้ย ใครส่งมึงมา
ชื่อคุณศิลา
ตอบดิเฮ้ย
คุณน่าจะทิ้งคนซวยๆอย่างผมไว้อะ
คนซวยมันน่าจะเป็นฉันมากกว่ามั้ง
แต่ถ้าคุณยังอยู่กับผมแบบนี้ คุณจะซวยด้วย
สายทานสายทานได้ยินไหมสายทาน
ศิลากับสายทาน
ชื่อก็น่ารักเนาะ
ตัวกระติ๊ดหนึ่ง
เนาะ
อืม อ๋อมันเป็นไร่ชาใช่ปะ ใช่ใช่ เพิ่งเคยเห็นแนวนี้นะ แนวแบบไร่ชา
ปล่อยคิวนะ เอาเล็กมาก
ฉันไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า แต่ฉันเชื่อเรื่องพรหมลิขิตนะ
คุณปั้น
มาเป็นคนของฉันไหมล่ะ
เรียกแดสิธาร
อ่า
ก็คือนายเอกชื่อธาร
สายธารกับ
อื
ใช่ค่ะ
ศิลา
ม
เวลา
ทำไม Presented by ไอคอนสยาม เอาละน่าสนใจ
<laughs> โห
เสียง โอ้โห
เรียกแดดสิธาร
เอ้ยน่ารัก
ไป
เรียกแดสิธาร
แรงอยู่เหมือนกันนะ แรงอยู่เหมือนกันนะ
เรียกแดดสิธารโอเคก็ขึ้นด้วยชื่อเรื่องเนาะแดดดีแดดดี
เอาละ น่ารักดูกู๊ดดีนะดูกู๊ด
ยังไงความรู้สึก เออเออเออดูน่ารักเนาะดูเป็น feel แบบมันโรแมนติกอะ
ไม่แล้วนี่หนูเป็นคนชอบส่วนสูงเขานะแบบคนนึงตัวเล็กเล็กคนนึงก็คือเหมือน daddy แบบทรงแบบเตี่ยเออรู้สึกว่าน่ารักดี
เออจริง
เวลาเขาแบบเออ
ส่วนสูงเขาต่างกันมากเลย
ต่างกันมาก
ชอบที่แบบจากในเมือง
พระเอกแบบอืม
จากในเมืองไปสู่แบบไร่ชาอะไรเงี้ยดูแบบเป็นธรรมชาติน่าสนใจชอบ feel แบบเนี้ย
มีความไปคล้ายนี่เหมือนกันนะเออ
เหมือนจะ อันอะ
อะไรวะหนังช่องเจ็ดอะที่แพนเค้กเล่นอะ ที่เขาต้องไปทำงานในโรงแรมอะ
อืม
<laughs> เอ้ยมันก็นานมาแล้วนะ
นะใช่ไหมเหมือนนะเหมือนนะ
ฟิลเหมือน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 
บอกอายุเลยปะ
ไม่ <laughs>
อันนี้เหมือนไปทำงานใช้หนี้หรือเปล่าเป็นลูกหนี้
เออไอเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่แพนเค้กเล่นก็เป็นไปทำงานใช้หนี้นั่นแหละในโรงแรมอะ
เออ ใช่ นี่เหมือนกัน
อืม
อืมแต่ว่ารู้จักสถานที่ก็น่าจะเชียงใหม่ปะ
อืม
น่าจะภาคเหนือโซนภาค
เออ
อืม
เหนือ
ใช่
ภาคเหนือ
เชียงใหม่เชียงรายอะไร
เพราะว่าชามันเกิดอยู่ภาคเหนือใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
เออน่าติดตามอะรู้สึกว่ามันลุ้น
แล้วเขาเรียกเขาเรียกพวกเจ้าของ
พ่อเลี้ยง
แบบไร่อะไรว่าพ่อเลี้ยงใช่ไหม
ใช
ใช่ถ้าทางเห่นือเขาจะเรียกเจ้าของไร่หรือว่าเจ้าของกิจการใหญ่ๆว่าพ่อเลี้ยง
เออเลิศว่ะเราจะได้มีพระเอกที่เป็นพ่อเลี้ยงแล้วอะ แล้วพ่อแท้อยู่ไหนเลยยังไง
<laughs>
เอาพ่อเลี้ยงไว้ก่อน
ก็มี ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อเรานะเพราะว่าเขาแบบเรียกแดดสีทานมันเป็นของทานนะไม่ใช่ของเรา
อืม
เออ น่ารักน่าดูอะ
<laughs> อืมน่าจะตาม
เออก็เหมือนจะมีปม
เป็นฟิลกู๊ดฟิลกู๊ด
มีปมอยู่นิดนึงเรื่องเขาเรียกว่า อดีตของตัวนายเอกอะเนาะ น้องธารอะที่ดูมันอาจจะ
อืม เคยมีแฟนมาก่อน
มีเขาเรียกว่าอะไรคนในครอบครัวหรือใครเหรอที่เขาฆ่าตัวตายมาต้นเรื่อง
อาจจะเป็น
คนรักเก่าปะ ลักษณะเหมือนคนรักเก่าใช่
อ๋อแฟนเขาเหรอ
ใช่
เหมือนแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออที่เขาแบบฆ่าตัวตาย
เพราะเหมือนเขาแบบว่าเขาเล่าเหมือนกับแบบว่าเขาไม่เคยสมหวังเรื่องความรักเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนเข้ามาก็คือผ่านไปอย่างเงี้ยเออใช่
อืม อืม
แต่ทำไมถึงเป็นคนนี้ทำไมถึงต้องหยุดกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เจอ
แต่เคมีได้นะเคมีดีเลย
ใช่พี่ฟุกหล่อ
น้องปูนปั้นก็น่ารักหน้าตาน่ารัก
ส่วนตัวปะเนี่ย
อยู่แล้วหนูนี่เป็นคนบอกแต่ละว่าน้องน่ารักจริงตัวเล็กนี่รู้สึกว่าเคยเห็นน้องตัวจริงนะน้องน่ารักมาก
อ๋อจริงเหรอ
อือหือ
อืมเคยเพราะว่าน้องผ่านซีรีส์มาก็ค่อนข้างเยอะแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเคยตามน้องช่วงหนึ่งน้องน่ารักมากตัวจริงคือน้องน่ารักมากเป็นกันเองมาก
อืม
อื
อืม
มเออโอเค
list ไว้เลยเรา list ไว้เลยเราน่าดู
อืม
น่าดูน่าดู
น่าดูมาก
อยากดูอยู่แนวแบบนายเอกแซ่บๆคือชอบมาก ชอบแนวเนี้ยแหละ
ใช่ไหม ดูแบบ daddy daddy อย่างเงี้ย
เออถ้านายเอกซีรีส์วายเรื่องไหนแซ่บก็คือดูหมดเพราะชอบ
อ๋อ
อืม
ชอบนางเอกคน
อ๋อ
มีใครส่วนตัวหรือเปล่าคะเนี่ย
สวย มีค่ะ
ติดตามเออติดตามเขาได้ช่องไหนนะช่อง
มีในใจ
YouTube ป่ะไอซีอีป่ะ
เขายังไม่ได้ระบุหรือเปล่าเมื่อกี้
เขาไม่ได้บอกแฮะแต่ว่าเห็นเขียนว่า
เออเราก็
presented by ไอคอนสยามอันนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจ
ใช่
อืม
เราก็ไม่รู้ด้วยว่ามาตอนไหนก็
ไม่รู้ว่าจะยังไงไอคอนสยามคือทำซีรีส์เหรอหรือยังไงหรือฉันอ่านผิด
ใช่
อ่านถูกแล้วเดี๋ยวเราปักหมุดปักหมุดไว้ก่อนเลย
อ่านถูกแล้ว อ่าน
เอออันนี้ก็เออโอเค
โอเค โอเค อย่าลืมไป
อ่า
ฝากด้วยนะคะ
ก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะคะจะมาตอนไหนก็ยังไม่รู้แต่ว่าถ้ามาแล้วก็มา
เออ
react แน่ๆใช่ก็จะ ก็ยังไงต่อนะ
ปากช่องจ้า
<laughs> อ๋อแล้วโอเคก็อย่าลืมติดตาม
จะยังไงต่อล่ะ นั่งคุยกันอีกสัก3 ชั่วโมงดีไหม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราบ๊ายบาย